เป็นไงบ้างแม่ อาการเป็นไง
หายใจไม่ออก
อีกไม่กี่วันเองที่รักสู้ๆดูดิ ตัวใหญ่มาก สู้ๆนะ อีกแค่ ยี่สิบกว่าวัน เท่านั้นเอง จะได้หายใจโล่งแล้ว ไหวใช่ไหม ไหวไหมฮะ
ไม่รู้จะอยู่ด้านไหนแล้วเนี่ย
เอา ออกซิเจนไหม ลองดูปะ เธอลองใช้จริงๆหมอเขาแนะนำให้เธอใช้ออกซิเจนลีออนได้นะ
จะไม่ออก
สู้ๆ โอ้ไม่ร้อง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  ไม่ร้องดิ ไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง มันหายใจไม่ออกแบบไหนมันหายใจไม่ออกแบบคัดจมูกหรือว่าไง
มันได้ด้านในไหม
หายใจไม่ออกทางปอดเงี้ยเหรอ
นั่งก็ไม่ไหวแล้วปวดหลังอ่ะ
อืม อืม
วันนี้ปวดไปหมดเลย
อืมมันก็พักก่อน นอนเฉยๆนิ่งๆอ่ะเธอต้องนอนนิ่งๆให้ได้
แม่นอนอย่างนี้มาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
สู้ๆครับแม่
หลับก็ไม่หลับ
สู้ๆครับไม่ร้องไม่ร้อง สู้ๆนะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวเอง อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียว จะจบแล้ว โอเคนะ นอนนอน